สวัสดีครับ มื้อนี้วันหยุดเนาะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดงาน เดี๋ยวสิพาขึ้นเขาเก่าครับ มาหาหน่อไม้ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งครับ มาเบิ่งครับผม นี่ครับผม หน่อแรกพี่น้อง ตาบ่ดีนี่ย่างตะเลยครับนี่ กำลังขึ้นเลย กำลังงาม นี่ครับ นี่ เห็นบ่ครับ คุณย่างกายไปแล้ว เอิ้นหลังกลับหลังเขามาเอานี่ นี่ครับ พุ่น หน่อเดียว เป็นแบบอ่อนๆเลย คือ มัน อ่อนๆเลย นี่ครับ หน่อนี่ หน่องาม อ่อนๆครับผม ซ้ำเขียนนี่นะ นี่ครับ อ่อนๆเลยพี่น้อง เนี่ย เอาลึกไปมันก็แก่ ครับพี่น้อง ตอนนี้ขึ้นมาได้เกือบถึงเขาแล้ว เดี๋ยวมีเห็นอีกอยู่ครับ ทางพุ่น หาไปเรื่อยครับ รอชมครับ รอชม ผมกำลังขึ้นครับ นี่ครับ ช่วงนี้บ่เอานะ ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ก่อนครับนี่ เด็ดแล้วพี่น้อง หน่อหนึ่ง หน่อหนึ่ง ถ้าสิเอาแบบตัดเป็นขอ เป็นขอ เป็นขอ เอาแต่ขออ่อนมันเนาะ ฝนออกแล้วก็สิหยุดนะครับพี่น้อง แกนครับ หน่องามเลยพี่น้อง หน่องามหน่ออ่อนครับ พี่น้องพุ่น ข้างล่างครับ ทางขึ้นมา เห็นบ่ สั้นลงไปพุ่นครับ ก็ต้องใส่แฮงทนหน่อยจักหน่อยนึงครับ ท่านอยากได้หน่องาม สวยๆงามๆครับ อ่อนๆ เพราะว่าข้างบนบ่ค่อยมีคนขึ้นมา นี่ครับ สามหน่อ เรียงกันเลยนี่ นี่หน่อหนึ่ง สองครับ สาม สามหน่อ หน่องามครับ กำลังพากันหาลงไป พอแล้วครับสำหรับมื้อนี้ มื้อหลังค่อยว่าใหม่ครับ ปิดไว้ส่ำนี้ครับ การขึ้นเขาของมื้อวันหยุดครับผม เดี๋ยวผมสิไปทิ้งท้าย เดี๋ยวสิเทรวมให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับว่าได้หน่อยได้หลายส่ำใด สำหรับมื้อนี้พอนะ <laughs> บ่ไหวแล้ว ครับผม หน่อไม้ ผลงานสำหรับมื้อนี้ เก็บได้คานลงเขาครับ นี่ครับ ผลงานครับผม